ดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยครับผม เยี่ยมไปเลยผมเล่น Mordekaiser แล้วกัน มอเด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  มอเดอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง คอนตีเร็วเอาเป็นเอาผมเอารถ cooldown ulti ไปครับประมาณนี้อยากชนะง่ายๆให้บูสองสามเกิดครับเตือนแล้วนะบายบูสองสามเย็ดเคเดี๋ยว patch หน้าดูทรงโดน nerf น็อกเทิร์นก็ใช่ครับก็คือรอรอ patch หน้าโดน nerf อะก็ต้องเปลี่ยนตัวเล่นอะแต่ patch เนี้ยเล่นได้ครับเล่นได้สบายปกติจะขิงตัวเองหล่อทุกวันวันนี้ไม่ขิงอ๋อลืมขอโทษขอโทษวันนี้หน้าเหมือนคนเกาหลีเลยเฮ้ยจริงเหรอ บ้านะอาจจะเป็นแบบแสงเป็นอะไรเปล่าครับผมว่าผมก็ ไม่นะปกติครับปกติก็หล่ออย่างนี้ทุกวันนี่ <laughs> เอโคป่ายังไหวอยู่ไหมครับก็เล่นได้ครับแต่ว่าถ้าเลือก pick แรกๆผมไม่ค่อยแนะนำว่ะเจอ jungle meta ตอนนี้มันสู้ไม่ไหวครับถ้าแบบว่าเป็น jungle ที่แบบไม่ใช่ jungle meta ถ้าเขาเลือกมาก่อนแล้วก็ไม่ใช่ jungle ที่ aggressive อะไรมากมายอย่างเงี้ยมันมันก็เล่นได้ครับ เออ ulti อมูมู มาดีวะก็มาดีวะ หน้าเกาหลีกับเสื้อนาซาเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Gotcha, bitch. เออเออมาดิมาดิ เอามาดิ เอามาดิ เอามาดิเอานอติลุสนอติลุสเอานอติลุสเอานอติลุสมันไม่มีแฟดไม่มีแฟด รอรัดรอรัดนี่ไงล่ะ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิแค่แค่เอามาดิ เอามาดิ โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god Help me อ่า โอ้โหไอ้เหี้ยเอเรียวยังเกิดฆ่ามันดิฆ่ามันดิ เออเอาตีดิทีนแมงไม่ตีอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเซิร์ฟก็ปกติ เออเหี้ยเอเรียวเอเรียวสามศูนย์โอ้ my god โอ้ my fucking god อ๋อไม่รอด ไม่รอดไม่รอด เอามาดิ เอามาดิ จับไปดิ เออ ทำไมเกมมันเดือดจังวะคุณผู้ชมไอ้เหี้ยโคตรเดือดอะ jungle ไม่มีแฟดด้วยกูเลยยังชอบเลยมาดิใส่กันให้สุดเอาให้ตายกันไปข้างครับ แค่แต่รีเวนน่าจะมาซ้อนว่ะดูทรงละไม่ใช่รีเวนอีลีเลีย Gotcha, bitch. เฮ้ยเฮ้ย เอาหน่อย เออแค่นั้นแหละโถ่เอ้ยมันเดินออกไปใช้ ulti ซีเรียน <laughs> โอเคโอเค ผมกำลังไปผมกำลังไป กำลังไปไอ้เหี้ยบวกกันโคตรนัว บวกกันโคตรนัวมันมี ulti ไอ้นี่นะไอ้เหี้ยไอ้เรียวแม่งโคตรเอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวเคลียร์เองเล่นเอง อี <laughs> ห้าร้อยกูรวยจะไม่รู้จะรวยยังไงแล้วจ้ะผมได้ของแล้วคุณผู้ชม อ๋อผมก๊อตแล้วเอาจริงผมผมผมแม่งก๊อตเลยตอนนี้ใส่วิ่งไว ใส่วิ่งไวให้กูใส่วิ่งไวให้กูโถ่เอ้ยมันจะดึงถึงอยู่แล้วก็แค่ใส่วิ่งไวให้หน่อยไม่ได้หรอ เออเออเอาไม่ให้ตายเอาไม่ให้ตาย ไม่รอด รอดเฉยเอามึงนั่นแหละ <laughs> กำลังไป มั่นไส้ว่ะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เหี้ย เหี้ย ตัดดาวได้คือคือเกิดเออเออ ไอ้ยา อือ อือ มา มา กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนทำไมโหดจังครับธรรมดาธรรมดา นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเอ้ยออกตัด sustain ไปเลยตัด sustain แล้วค่อย slow ครับอ๋อน่าจะเฟี้ยวว่ะน่าจะเฟี้ยวว่ะ เอานี่เลยแล้วกันคุณผู้ชมโอ้ยมีนาชอนทูบนั่งแบบโหตีแบบโหโอ้โหโหโคตรน่ากลัว ว้าวก่อนแม่งแบบเอาโคตรง่ายอ่ะคุณผู้ชม
Hello, motherfucker.
อืม อืมอืม อืมอืมอืมไอ้เหี้ย Mordekaiser เกิดโคตรนรกเอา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  อืมกอดไหล่ไปหนึ่งทีเล่นไหนวะ อยู่นี่เหรอ ผมเองมานี่ผมเองผมเคลียร์เองรีเวนอ่ะ เคลียร์เองเคลียร์เองไม่ใช่ปัญหา อ่า จูเก่งอ่ะเราอ่ะผมเคลียร์เองรีเวนอ่ะไม่ใช่ปัญหา เกิดแล้วอะไรอะไรก็ดี อุ้ยไม่โดน นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ ulti อามูมูเลยนะคุณผู้ชม ulti อามูมูที่ผมได้มายังไม่ได้ใช้เลยเว้ย จับไปดิยังไม่ได้ใช้เลยเว้ย อ๋อ โอ้โห อ๋อ อ่ะโทษโทษโทษไม่น่าฮาวเลยออกเท้าเจาเว่ก่อนคือผมคิดอยู่สองอย่างเว้ยระหว่างสโลแล้วก็ลาบาดอนหรือว่าจะเป็นอันนี้ดีเว้ยหน้ากากเผาแต่มันก็ได้ถึกทั้งคู่นะแต่ถามว่าเฟี้ยวอ่ะ อีเวนเฟี้ยวอ่ะเราอ่ะ คุยอันไหน ฟาดฟาดโอ้โห ยังไง ยังไงเย็ดเข้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  สวยสวยอาลิพุ่งพุ่งไปตีมันเออเอาเว้ยเอาเว้ยมันเกิดแล้วว่ะมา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 มังกรมังกรมังกรเวลเจ็ดเองเหรอวะเซตนี่เองเวลเจ็ดและเองกล้ามาตีคีแบบนี้เหรอวะเองอยากโดนจริงๆเหรอมันสโล อ้าวอ้าว อ้าวอืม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 กูเจ็บกูเจ็บอืมอืม อืมอ๋อ อ๋อ ผมว่านะเราออกหมวกกับอันนี้ไหมมันได้ถึกดีหรือว่าเราต้องออกหมวกเราต้องออกสโลกับหมวกหมวกหมวกอันนี้วะพี่สเปลแมลงตามอะไรเหรอครับคือถ้าเป็นโหมดเนี้ยครับไม่ว่าเราจะเอา ulti ใครมามันจะบวกมันจะบวกให้ครับมันจะบวกให้หมดอะครับไม่ต้องไปสนใจครับคือเอามาได้เลยมันจะบวกให้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพถ้าเราเล่นถ้าเราสมมติว่า ulti อมูมูถ้าเราเล่นสายกายภาพมันก็จะบวกกายภาพให้เว้ยมันบวกให้หมดเว้ยคือเขาคำนวณมาให้แล้วเว้ยว่าเราแบบไม่จำเป็นต้องมาคิดว่าสเกลบวกเวทหรือบวกกายภาพโอ้มันไปไวอะ มันไปไวจัดเลยอะ อ้าวอ้าวอ้าวอีหนู เออยังไงวะมันใช้พุ่งไปแล้วอะ top lane มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับอย่าแพ้เลนนะครับหลักๆเลยครับอย่าแพ้เลนนะครับมีหน้าที่ยืนแบบว่ายืนแบบอย่าแพ้เลนอะแบบยืนด้วยตัวคนเดียวครับคือมันก็ jungle มันก็ gank ได้แหละแต่ว่าแบบคือมันเป็นเลนที่ห่างไกลอะมันเป็นเลนที่ห่างไกลมากคุณผู้ชมแค่แค่ <laughs> อารมณ์แบบอย่าแพ้เขานะเพราะฉันเชียร์อยู่โอ้ เง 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 เย้เค โคตรเอาเรื่องว่ะ Mordekaiser ว่ะ มังกรช่วยแค่ตีป้อมแรงขึ้นอ๋อเหรออ๋อช่วยไม่เยอะว่ะมาดูกันสิว่าจะตีแรงขึ้นจริงเปล่าสองร้อยกว่า โหแรงงั้นเอาจริงดูดิ โอ้โหตบแป๊บเดียวอ่ะเชี่ยเกมแม่งไวจริง โอ้โหโอ้ตีตีไม่เข้าตีไม่เข้า <laughs> มันเปิดดีเลยวะรูปตัวละครข้างๆเลือดคืออะไรครับ เอ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึง คือผมอธิบายง่ายๆนะครับผมโหมดเนี้ยมันคือโหมดที่ทำให้เราเนี่ยนะเปลี่ยนจาก spell หนึ่งอันเนี่ยมาเป็น ulti ได้ครับผม ulti ของตัวละครได้นะครับผมแต่ว่าพอเข้าเกมมามันจะสุ่มให้เราสามตัวละครนะครับผมก็คือตอนเนี้ยที่มันเป็นรูปหน้าอามูมูเนี่ยก็คือผมอ่ะสามารถใช้ ulti อามูมูได้ประมาณนี้ครับผมสามารถใช้ ulti อามูมูได้ มานี่ดิมาคุยกันนี่อิเลีย อืม งืองืองือ เอาเรื่องจัดๆอ่ะ มาหน่อยดิมาหน่อยดิอยากลองเว้ยกูอยากลองแม่แม่ช่วยกูหน่อยเอาแม่เอาเลยเพื่อนเออลองหน่อยดิจะสักแค่ไหนกันเดียววะมาดิมาดิแล้วไงวะเอเลียวแล้วไงวะแล้วไงวะอย่าไปกลัวผมไม่สนผมไม่สนอยู่แล้วผมผมไม่สนอยู่แล้ว อืมแล้วไงวะแล้วมันแล้วไงวะ พร้อมพร้อมบอกเลยว่าพร้อมทุกสถานการณ์ไอ้เหี้ยพี่ดินาแม่แม่งโคตรโกงไอ้มันมีพุ่งเอ้าอะไรวะกูเพิ่งชมมึงไปเอง แฟดแฟดแฟดมันแฟดมันแฟด เอาดิเอาดิ slow slow ผม slow แล้วอืม อืม slow อีกดึงกลับมา อืม snowball จ้าจ้า เอ่อได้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 เอาเร็วเร็วเลยกูเองกูเองใส่วิ่งเร็วขอวิ่งเร็วหน่อยครับมึงไม่เคยใส่วิ่งไวให้กูเลยนะเว้ยเฮียซีเรียนกูแม่งโคตรเสียใจเลยเอาจริงวิ่งไววิ่งไวอยู่ไหนวิ่งไวอยู่ไหนอยากได้วิ่งไว แล้วคือต้องทำอะไรต่อวะมันแบบมันชิลเกินกลับบ้านแล้วเฮียน้อยใจ เอ้า โอ้โหดูดิรวยจัดอะ รวยเกินอะรวยเกิน limit แล้วอะคุณผู้ชมตอนเนี้ยอาลิมันก็ได้นะแต่ผมว่า ulti ทีนาแม่เฮียถ้าใครได้ไปนี่คือโกงเลยครับลงไหม ลง ลง ถ้า ถ้าชนะ <laughs> โอเคเลย <laughs> น่าสงสารจ้า มานี่มาคุยกันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอาดิเออโอ้ย ulti อามูมู ulti อามูมูช่วยชีวิตคุณผู้ชมห้าวหาญเหลือเกินห้าวหาญเหลือเกิน พุ่งได้ห้าที ต้องได้คลิปแล้วป่ะพี่เจมส์ได้ได้ได้
Death is salvation.